คือเราเวลาเราได้ผักมาเราก็จะนำผักมาล้างก่อนแต่ว่า ผักในบนเขาแห่งนี้เนี่ยเป็นผักที่ไม่มีสารเคมีนะใช่ไหม
อืม
ก็ใช้ปุ๋ยธรรมชาติก็มีหน้าที่อย่างเดียวคือ ยืนดูห่างๆนะยืนดูห่างๆ
พ่อเหงาวะ
วันนี้สาวมูมาซื้ออะไรเนี่ย
พ่อเหงาวะ
เป็นชนเผ่าที่ไม่กินเนื้อสัตว์นะฮะ มีอะไรบ้างเอ่ยเมนูวันนี้ มีอะไรบ้าง
มาเลย
มาดับเบิลเคลมาตัว
มาตัวแล้วเนี่ยอันเนี้ยกันนี่
อันเนี้ย
มาเลยอันเนี้ย มาใช่ใช่ว่ากิโลเนี่ย
หลบได้เนี่ย มามา มากันเหรอ
อ๋อ นี่คือจะทำเมนูใช่ไหมเย็นนี้ใช่ไหม คือสาวมุกนี้เนี่ยไม่พูดไม่พูดภาษาตรงภาษาไทยอะไรนะ เงียบอย่างเดียวเลยนะฮะ โอ้ย โอ้โห บรรยากาศภายในบ้าน เป็นชนเผ่าที่โอ้โหน่าติดตามนะ ไม่กินเนื้อสัตว์ อันนี้สาวมูนี่อยู่คนเดียวใช่ไหมครับ
อืมคนเดียว
คนเดียวแบบอยู่กลางหุบเขาเลยเนาะ โอ้โหแสงไฟโคตรสวยอ่ะ โอ้โห สีส้มมาสวยมากเลยเมื่อกี้ สีส้มเปิดได้ปะ
โสดแล้ว
สีส้มสวยมากเลย เอ้าเปลี่ยนสีได้เหรอ เฮ้ย จริงเหรอ นะ วันนี้หัวหน้าเผ่ามากับสาวมูมูอีกแล้วนะทุกคนเนื่องจากสาวมูมูมูเป็นชนเผ่าเดียวในโลกนี้ที่บอกว่าไม่กินเนื้อสัตว์แต่กินผักเท่านั้นประกอบคือคือกินผักประทังชีวิตเกือบ ยี่สิบกว่าปีอะก็คืออยู่ได้ยังไงอะผิวสวยมากเลยนะมาดู แล้วบอกว่าไม่กินเนื้อสัตว์ คือสาวมูมูเนี่ยจะสื่อสารภาษาไทยเนี่ยยากมาก มาดูกันนะ เดี๋ยวมีมีอะไรให้หัวหน้าเผ่าช่วยทำไหมเนี่ย
อืม
ไม่มีเหรอ แล้วบอกว่าไม่กินเนื้อสัตว์ อะไรวะ อืม คือไม่พูดไม่จาไม่อะไรเลยนะตอนนี้คือทำอย่างเดียวอะ เอาแล้วบอกว่าไม่กินเนื้อสัตว์เลย เอาถามแล้วไม่ตอบอีก เออ แปลกเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าสาวมูมูเขาจะทำอะไรต่อนะ อันนี้คือเนื้ออะไรอะมูมู
เนื้อไก่
เนื้อไก่ แล้วบอกแล้วก็มาโกหกกันว่าไม่กินเนื้อสัตว์ โอ้ยงงไปหมดแล้วเนี่ย วันนี้ทำเมนูอะไรเอ่ย
ไม่รู้ ดูก่อน
ต้องดูก่อน คือเขาไม่ค่อยพูดนะฮะทำอย่างเดียว คือเนี่ยตอนนี้ผมก็คือ มีหน้าที่ดูอย่างเดียวคือเขาไม่ให้ช่วยทำอะไรเลย คือถ้าช่วยทำเนี่ยมันผิดประเพณีเขานะ เวลาล้างจานหรือว่ากินข้าวบ้านของ เจ้าบ้านเนี่ยเวลาล้างจานถือว่าผิดประเพณีอ่าผิดประเพณีใช่ไหม ได้ไหมพยักหน้าบอกว่าใช่ แล้วคือยูนี่ไม่พูดภาษาไทยอะไรเลย ไม่พงไม่พูดนะ ได้แล้วบอกว่าไม่กินเนื้อสัตว์เอาได้แล้วมาก็ต้ม ช่วยหน่อยแล้วกัน โอ้ยทำซะเราตกใจเลย ยิ้มยิ้มยิ้มเป็นด้วยยิ้มอย่างเดียวอ่ะคือไม่พูดเลยยิ้มอย่างเดียวอ่ะ อันนี้คือเรา คือไม่รู้ยังไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรใช่ไหมแล้วก็ไม่บอกด้วย
ไม่รู้
อ่ะฟูช่วยช่วย ใส่ซอสนะใส่ซอส
อืม
สว่างไหม สว่างอยู่ น้ำตาล
น้ำตาเกลือ
Sugar
เกลือ
Ruler Ruler
เกลือเกลือ
Ruler Sugar อันนี้คือ you speak Korean อันนี้คืออะไร
เผาเลย
เอ่อเผ่าอะไรนะ Isba
เออเยอะกัน
คือเขาไม่พูดอ่ะไม่รู้จะสื่อสารยังไงงงหมดแล้วตอนเนี้ย ชนเผ่าแปลกที่ไม่กินเนื้อสัตว์ แต่ผัดเนื้อสัตว์ เอา เทใส่ข้าว จะกินงี้เลยเหรอ ทำอะไรวะเนี่ยงงหมดแล้ว ใส่ข้าวด้วย คือวันนี้คุณต้องกินข้าวอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใส่เข้าด้วย มันมา
อันนี้คือผมต้องกินข้าวกับกะละมังใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือจะให้ทางนี้กิน กับกะละมังใช่ไหม
อืมไม่ใช่
อ่าแล้ว เขาบอกไม่ใช่แล้วเขาไม่พูดต่อเลย ไปไหน
โอ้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 
อะไร อะไรวะเนี่ย กูต้อง เดี๋ยว กูต้องเจออะไรแบบนี้ด้วยวะ เดี๋ยว
อ๋ออ๋ออ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมอืมอืม
เดี๋ยว เดี๋ยว
ให้มากินไง ให้มากิน
ไอ้ชิบหาย นึกว่าจะให้กูกิน อ่ะคือ
นั่นนั่นไอ้ว่าว่าว่านะ
อ่ะมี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  นี่เลยเหรอ
แบบนี้
เอา พอไหมอ่ะ
เอาขวดนี้
มาอีกใส่ให้โตอีกเอาเอากูใส่รองเท้าผิดข้างไปแล้วเนี่ย เอาเมียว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  เมียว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  โอเคทุกคนนะฮะพอดี <coughs> ไอเราก็สงสัยว่าทำไมชนเผ่าอะไรไม่กินไม่กินเนื้อสัตว์แต่ว่ากินเนื้อผัก นี่คือคำตอบนะ อย่างนี้เลยเหรอ เอาแล้ว แล้วคุณจะกินอะไรแล้วแล้วยูจะกินอะไร
กินผัก
กินผักเหมือนเดิมไม่กินเนื้อเหมือนเดิม
กิน กินผัก
กินผัก
เดี๋ยวจะไปเก็บผัก
จะไปเก็บผัก คือเนื้อหมูเนื้อไก่เอามาให้สัตว์
ใช่
แต่คนเนี่ยกินผัก อ่ะ ตามตามไปดูมิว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 แล้วเอาเอา อย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห แมวบอกว่าวันนี้อร่อยเลยอร่อยเลย แค่นี้เหรอ งงไหม งงไหมผมก็งง เออไอเราก็นึกตั้งแต่แรกว่าเขาทำอะไรวะ ไปดูนะหลังจากที่สาวมูเนี่ยทำให้หัวหน้าเผ่าเนี่ยโคตรสงสัยเลยไอเนื้อไก่ที่ซื้อมาเนี่ยเอามาทำอะไรทั้งๆที่ชนเผ่านี้ไม่กินเนื้อสัตว์ท้ายสุดแล้วเนี่ยฮะเห็นไหม เห็นไหมแต่ก็เห็นไหมเออเดี๋ยวสาวมูเนี่ยจะพาจะพาไปไหนต่ออาชิวกาแฟไปชิว
ไปเก็บผัก ไปเก็บผัก
อาเฟชูกิกาพาเก็บผักมาตามมาเออ สาวมูพาหัวหน้าเผ่าไปเก็บผักเลยนะ โอ๊ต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  มันจะเป็นการที่ เอาเก็บผักนี่เลยเหรอ อันนี้คือผักอะไรอ่ะ อ่าเก็บผักบุ้งเลย โอ้โหฝนตกยังเก็บผักเลยนะ อ่ะเดี๋ยวช่วยเก็บดีกว่าจะได้เสร็จไวๆ อันนี้คือวันนี้จะเอาไปทำอะไรต่อเมนูเนี่ย ไปทอด ไปทอดเขาจะพูดว่าไปทอดไปทอด ยิ้มอย่างเดียว <laughs> ยิ้มอย่างเดียว ทอดอีกแล้วเหรอวันก่อนก็เมนูทอด เอาเดี๋ยวเป็นคนถือตะกร้าให้แล้วกัน คือเราเวลาเราได้ผักมาเราก็จะนำผักมาล้างก่อนแต่ว่า ผักในบนเขาแห่งนี้เนี่ยเป็นผักที่ไม่มีสารเคมีนะใช่ไหม
อืม
ก็ใช้ปุ๋ยธรรมชาติ เป็นพวกขี้วัว
คุย
ขี้หมู
ไก่
ขี้ไก่ขี้หมู
เลี้ยงไก่แล้วก็ เอาปีกไก่นี่แหละ
เออแต่แต่คือเนี่ยดูผิวดิดูดิ มันคนละเลเวลนะนี่ขาวโคตรขาวนะขาวจั่วเลย โอ้โห อันนี้คือเมนูเย็นนี้ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวจะรอเดี๋ยวจะรอชิมเมนูเย็นนี้เลยว่าจะอร่อยแค่ไหน ก็เดี๋ยวรอก่อนฮะรอ รอสาวมูมูทำกับข้าวแบบอร่อยอร่อยให้หัวหน้าเผ่ากินเลยกันแบบอร่อยอร่อย แต่ฝีมือดีนะ ได้ผักมาปุ๊บก็ใส่ใส่เครื่องปั๊บจบกินแต่ผัก จริงๆแล้วกินผักเนี่ยมันก็ แต่แปลกนะไม่ขาดวิตามินนะไม่ไม่ขาดวิตามินจริงไอเราก็สงสัยว่าเขาอยู่กันยังไงนะฮะ เกี่ยวแล้วแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตช่วยสาวมูมูทำดีกว่า เผื่อจะได้เร็วขึ้น แต่ผักสะอาดนะ ใช่ใช่ใช่เลย โอเค
ไม่หาแล้วนะ แบบนี้แหละ
เอาเพียวๆเลย ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิด ตอนนี้ก็มีหน้าที่อย่างเดียวคือ ยืนดูห่างๆนะยืนดูห่างๆยืนดูอย่างเดียวตอนนี้ อ๋อขั้นตอนแรกก็ใส่ ใส่ต้นหอมไปก่อน
อืม
ต้นหอม ก็คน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  อืม อ๋อก็คนสักพักแล้วก็น่าจะต้องคอยเวลาให้มันแบบ
อืม
มันหอมหอมหน่อยใช่ไหม อืม รอนะตอนนี้คือรออย่างเดียว รอเมนูอย่างเดียว ไป let's go ไม่หั่นเลยเหรอ
เอา
เพียวๆเลย
เอาอย่างนี้แหละ
อย่างนี้เลย
ไม่ไหวแล้วอยากกินข้าวแล้ว
แกหิวแล้วใช่ไหม
อืม
หิวข้าวแล้ว
ไม่ไหว
สาวมูมูเนี่ยแบบ แบบเริ่มหิวข้าวแล้วนี่ ไม่พูดไม่จาเลย ใส่น้ำมันหอย หอมเกิน อืม อร่อยแน่นอนเลย เสร็จแล้วเหรอ
อืมใกล้จะเสร็จ
ใกล้จะเสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อย เมนูวันนี้ ผัด ผักบุ้งกับมะเขืออะไรนะ ผักบุ้งกับผักกาดขาว
ผัด
อืม โอ้โห เมนูวันนี้ คือเขากินแค่นี้นะ
จะกินข้าวด้วยเหรอ ถ้ากินข้าวก็ต้มน้ำมันด้วยนะ
ต้องล้างมือก่อนใช่ไหมโอ้โห เอา มาเที่ยวบ้านเขาบางทีแล้วก็มาเมนูวันนี้แหละอีกละเมนูวันที่สอง ทำให้เราสงสัยไปใหญ่เลย โหพารถไปสักไกลนะ สามกิโลนะเมื่อกี้
อืม
คือต้องล้างมือก่อนเนาะ อือหือ เอาเลยแล้วกันไม่เกรงใจนะ อ่ะสาวมูมูล้างบ้าง อันนี้ก็อยู่ อยู่กลางหมู่บ้านกลางหุบเขานะ ในหมู่บ้านมีคนหนึ่งสี่คนไหม ประมาณกี่คนอ่ะ
ไม่เยอะ
เยอะปะ อือหืออร่อย สุ อันนี้กินจริงๆนะไม่กินเล่นนะ กินข้าวกับผักเอ้า ชนเผ่ากินข้าวกับผัก
อร่อยไหม
อร่อยมากด้วย ผิวขาวเนี่ยนะ คือเราทำจริง กินตั้งแต่เกิดในผักเนี่ย ไม่กินเนื้อสัตว์เลยเหรอ
ไม่กิน
ไม่อยู่ยังไงวะก็ อยู่ยังไงวะ แล้วแล้วไข่กินไหม
ไก่ไม่กิน
ปลา
ไม่กิน
คือเนื้อทุกอย่างไม่กิน แล้วแล้วไอ้หมูเป็ดหมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยเลี้ยงไว้ทำไม
เอาไว้ขาย
ไว้ขาย ขายอย่างเดียว
จ้ะ
ขายเอาเงินไปซื้อผักเอ้ยผักเราไม่ต้องซื้อดิเนาะ
ต้องไม่ซื้อ
ปลูกเอาเอง
ปลูกเอง
แล้วจะเก็บเงินไว้ที่ไหนหมดมูมู นี่เธอนี่รวยเนี่ย อือหือ
อร่อย <laughs>
หวานหวาน
เอาไว้เก็บไว้ให้ซื้อทอง
เก็บเงินไว้ซื้อทอง
อืม
อือหืออืม อ่ะไม่เกรงใจนะอืม ต้องใช้ช้อนกลางใช่ไหม
เอามือนะ
มือก็ได้ใช่ไหม
อืม
อือหือ
อร่อยไหม
อืม
กินเยอะ
คือถ้าผมอยากผิวขาวเนี่ย ต้องมากินอย่างนี้ใช่ไหม
ต้อง ต้องกินผักเยอะๆอืม
กินผักเยอะๆอืม อ่ะขอขอบคุณเมนูสำหรับสาวมูมูวันนี้ ของหัวหน้าเผ่าขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนแล้วกันนะ อร่อยเนาะ ไม่ขาดวิตามินเหรอ
พออยู่
ผิวขาวสวยน้ำหนักกิโลผอมไหมไม่ผอมเหรอ
อืม
ผอมแต่ผิวขาวนะ ถ้ามาเจอตัวจริงนี่ผิวขาวยิ่งกว่าเห็ดนางฟ้าจริงๆ ใครเคยเจอไอ้อะไรบ้างวะ จะเปรียบเทียบกับอะไรดีวะเนี่ย ว้าวเจอเสื้อผมไหมอืม เห็นไหม สีผิวคล้ายเสื้อผมเลยแต่ว่าไฟมันมืดไง มันมืดอะไรใบใบอะไรใบตรงตึงเหรอ อือหือ คือเขาไม่พูดไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานะทำอย่างเดียวนะ อืมตักให้ น้ำนี่ซดได้ไหม
ได้ อันนี้ไม่ต้องใช้ช้อนแล้วเนี่ยซุปแบบนี้ละ
โอ้เอาเลยมัวเลย
อืม อืม
เอาเลย
ฮะ
อืม โอ้ย อืม อืม อร่อยป่ะ
เนื้อ
มาแล้วไป
เนื้อ
อ่ะ ก็ขอขอบคุณเมนูวันนี้สำหรับสาวมูมูมากนะฮะ อิ่ม อิ่มจังตั้งอยู่ครบบ้านมูมูณดอยแห่งรัฐกะเหรี่ยงเดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปเนาะพรุ่งนี้เราไปเข้าป่าไปหาเห็ดกัน เห็ด เห็ดอื้ออื้อเห็ดอื้อ เดี๋ยวเจอกันกับการหาเห็ดอื้อนะไป <laughs>